ค่ะขอบคุณค่ะน้องออน
ทานอาหารอร่อยๆแล้วต้องไม่ลืมใส่ใจสุขภาพกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าปกติการเต้นของหัวใจเนี่ยคือ หกสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ แต่ถ้าหัวใจของคุณเต้นช้าหรือว่าเร็วกว่านี้เนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ละค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายชนิดใช่ไหมคะแต่ว่าโรคหัวใจห้องบนเต้นพลิ้วหรือว่า
ใช่ครับ
AF เนี่ยมันเป็นยังไงล่ะคะ
หัวใจของเราแบ่งเป็นสี่ห้องถูกไหมครับห้องบนสองห้องแล้วก็ล่างสองห้อง
ค่ะ อืม
ในยามปกติเขาเต้นเนี่ยห้องบนจะเต้นทีหนึ่งล่างเต้นทีหนึ่งสัมพันธ์นี้ตลอดเวลานะครับแต่ในภาวะหัวใจห้องบนเต้นพลิ้วเนี่ยห้องบนจะเต้นเร็วมากนะครับมากกว่าสี่ร้อยครั้งต่อนาที
ค่ะ โอ้
ทำให้หัวใจห้องล่างเนี่ยเต้นตามไม่ทันก็เกิดภาวะเต้นไม่สัมพันธ์ระหว่างห้องบนกับห้องล่างครับ
อ๋อ แล้วอาการของผู้ป่วยเนี่ยเป็นยังไงล่ะคะ
ใจสั่นเหนื่อยง่ายถ้าเป็นมากขึ้นหัวใจล้มเหลวนะครับและที่สำคัญก็คือว่าสามารถทำให้เกิดหลอดเลือดอุดตันสมองได้นะครับเกิดภาวะอัมพาตขึ้นมาได้ส่วนในคนที่ไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ยนี่ก็อันตรายเช่นกันเพราะคนไข้อาจจะมาด้วยอาการภาวะแทรกซ้อนจากหัวใจล้มเหลวหรืออัมพาตได้ครับ
อืม รู้ข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วนะคะ ออนต้องไปบอกต่อแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ